นัทปิ่นโต channel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกมนารูโตะชิปุเดนอัลติเมทนินจาสตอร์มสี่เนื้อเรื่องของโบรูโตะครับก็กลับมาต่อกันเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยมี quest ของน้องฮิมาวาริโผล่ออกมาเนี่ยน่ารักน่าชังจริงๆอดใจไว้ก่อนคุณผู้ชมเราไปเคลียร์ quest ของล็อกลีก่อนนะครับเขาบอกว่าเป็นการต่อสู้อันดุเดือดในช่วงของการทดสอบความทนทานผมว่าได้เป็นความทนทานของสนามสอบจูนินอันใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา จะมุ่งหน้าไปทำ quest ล็อกลีก่อนอดใจไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากเจอกับฮิมาวาริความน่ารักของน้องเนี่ย ผมเข้าใจดีเลยแหละครับมาแล้วนั่นไงล็อกลีครับอยู่กับอาจารย์ไกแล้วก็คาคาชิด้วย แล้ว ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย มาแล้วว่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สนามสอบแห่งใหม่ที่เพิ่งซ่อมเสร็จ
へえ。
โอ้โห ดูเจ๋งมากเลยนะครับ แน่นอนคาคาชิกับลีแล้วก็ฉันเราอะควบคุมการก่อสร้างทั้งหมดเลยจำได้ไหมล่ะ มันดูดีกว่าเก่าต้องห้าร้อยเท่านะ <laughs> ไม่จริงเลยมันก็ดูเหมือนเดิมนั่นแหละคาคาชิบอกลีบอกว่าเอาล่ะตอนนี้นะมันมีเหตุผลพิเศษนะที่ฉันเรียกเธอมาที่นี่เราน่ะซ่อมสนามสอบเสร็จแล้วก็จริง
まったく。
แต่เรายังไม่ได้ลองทดสอบความทนทานของมันเลยนะ อืมเราจะไม่ต้องมั่นใจว่าเวลานินจาสู้กันในนั้นน่ะมันจะไม่พังทลายอีก หมายความว่าคุณอยากให้ผมเนี่ยทดสอบด้วยใช่ไหมครับถูกต้องแล้วเก่งดีนี่หัวไวเหมือนกันนี่ เอาละครับก็ คงจะต้องลองต่อสู้กับใครสักคนดูเพื่อทดสอบความทนทานของสนามสอบอันใหม่นะครับจัดไป
とボルト様に任せておけ。
เชื่อมือท่านโบรุโตะท่านนี้ได้เลย
よし。
แน่นอนครับไว้ใจผมได้เลย
ありがとうございます。
ขอบใจมากนะอาริกาโตโกไซมัส
なあ。
แต่ว่าทำไมถึงต้องเป็นผมล่ะครับมีคนต้องเยอะแยะที่สามารถทำงานนี้ได้อะ
だな。
ก็ถามได้ดีนะคาคาชิบอกจริงๆแล้วการทดสอบน่ะไม่สามารถทำได้โดยตัวคนเดียวหรอกนะเรากำลังจะให้นายเนี่ยต่อสู้ กับคนอีกคนหนึ่งเพื่อทดสอบความทนทานไงล่ะตอนนี้เนี่ยเราสามารถหาผู้อาสาสมัครคนอื่นได้แล้วซึ่งน่าจะเหมาะเลยล่ะที่จะสู้กับนายเหมาะกับผมเหรอครับชิกาไดอิแล้วก็ยูริจากหมู่บ้านสายฟ้ายังไงล่ะ ทั้งสองคนเนี้ยเธอเคยสู้มาก่อนแล้วใช่ไหมในการสอบครั้งก่อนจริงเหรอครับแต่ว่าผมตกใจมากเลยที่เขาตกลงจะร่วมมือในครั้งนี้ด้วยเนี่ยพวกเขาน่ะมีเหตุผลของพวกเขาอยู่คงจะเป็นเพราะว่าครั้งที่แล้วแพ้เรามาก็เลยอยากจะมาแก้มือหรือเปล่านะครับอืมลีบอกว่ายังไงก็ตามนะฉันอยากให้เธอสู้กับพวกเขาทั้งสองคนฉันมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องจัดเต็มแน่นอนฉันอยากให้เธอน่ะใช้ความสามารถแบบสุดๆไปเลยเหมือนกันนะเพื่อที่จะได้พยายามเอาชนะพวกเขาให้ได้
よし。
แน่นอนครับคนแรกจะเป็นยูรุอินะครับจากหมู่บ้านสายฟ้านะครับ <laughs> ฉันเนี่ยดีใจจริงๆเลยนะที่ฉันแวะมาอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะก่อนตอนนี้ฉันกำลังทำภารกิจอยู่พอดีไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาทำอะไรอย่างนี้อีกครั้งเนี่ย นายรู้ไหม ฉันหงุดหงิดมากเลยที่ฉันแพ้นายครั้งที่แล้วเพราะว่านายโกงฉันน่ะ เออครั้งที่แล้วโบรุโตะโกงมาว่าใช้อุปกรณ์นินจานะครับ ตอนนี้ฉันดีใจเหลือเกินที่จะได้มีโอกาสสู้กับนายอีกครั้งหนึ่ง โบรุโตะเองก็จะได้โอกาสในการแก้ตัวด้วยนะครับ สู้แบบยุติธรรม เฮ้ต่อให้ฉันไม่โกงน่ะยังไงผลก็เหมือนเดิมอยู่ดีคราวนี้ฉันก็จะชนะเหมือนกัน ยูรุอิว่าไงครับ ยูรุอินี่เป็นลูกของบีป่ะเนี่ยมันมีแบบมีสร้อยคอของแปดหางอยู่ครับเนี่ยเห็นป่ะดูเหมือนนายจะพร้อมแล้วสินะฉันก็ไม่ต่างกันเหมือนกันมาเลยดีกว่า จัดไป เป็นอะไรกับคิลเลอร์บีป่ะครับเป็นลูกหรือเปล่ามันมีสร้อยคอแปดหางอยู่แล้วหน้าตาก็คล้ายๆด้วยนะกวนๆเหมือนกัน พุ่งเข้ามา ฉันกะอยู่แล้วว่านายต้องเข้ามาอย่างนี้ กระสุนวงจักร อุ้ยมันเก่งขึ้นว่ะ ตากูแล้วนี่นะ คิดเหรอว่าจะหลบฉันได้น่ะยูรุย ศูนย์วงไม่โดนเชี่ย แข็งแกร่งจริงๆว่ะ ลูกบอลระเบิด เฮ้ยศูนย์วงจักร อัดเข้าไปครับ โอ้ย นี่นะ หาจักระแป๊บ เต็มเท่ากันแน่เลยอื้อ เบรกไว้ครับ นี่แน่พวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่พวงมาลัย <laughs> ดาวกระจาย <laughs> ยันได้หมดอะ อุ้ย คอมโบครับ ลาเส้นกัน อัดเข้าไปครับกระสุนวงจักร นี่นะ ลูกบอลระเบิดครับอุปกรณ์นินจาต้องใช้คุ้ม สุนวงจักร อัดเข้าไป ยูรุอิ ผลการต่อสู้มันเหมือนเดิมเว้ย โอ๊ยท่าไม้ตาย ลืมไปจักราไม่ถึง โอ้ย จบแล้วนะตอนแรกว่าจะจบด้วยท่าไม้ตายแต่ดูเหมือนจะยากครับ จบด้วยท่าธรรมดานี่แหละนี่แน่ กะจะโชว์เท่ซะหน่อย
強くなってみせる。
แรงเอครับคือมันเก่งขึ้นนะครับ บอทหลังๆนี่แบบว่าไม่ธรรมดาจริง <sighs> นอนหมอบไปซะ ฉันแพ้ แม้ว่านายจะไม่ได้โกงงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เออสลบไปครับ <laughs> ฮ่าฮ่า มีนินจาคุมสอบลงมาครับทำได้ดีมากเดี๋ยวฉันขอเช็คสภาพของหอสอบก่อนนะ ว่าโอเคไหม อะไรนะฉันจำเป็นต้องตรวจสอบว่ามันทนต่อแรงสะเทือนของการต่อสู้ได้หรือเปล่า โอเคครับการสู้เมื่อกี้นี้ทำให้สนามสอบมันสะเทือนขนาดนั้นเลย
えーっと。
เออถ้างั้นคนต่อไปก็คือ ฉันเองอ่ะชิกาไดอิครับ นายคงจะแปลกใจสินะที่ฉันมาอยู่ที่นี่ มีสามเหตุผลนะที่ฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ยข้อแรกก็คืออาจารย์ฉันน่ะสั่งให้ฉันมาเข้าร่วมด้วย ข้อสองก็คือแม่ของฉันน่ะ จับฉันตี <laughs> คือมึงโดนบังคับทั้งสองเหตุผลเลย และอย่างที่สามก็คือ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ได้มีโอกาสมาดูว่านายแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหน ถ้าหากว่านายไม่โกง โบรูโตะคิดในใจ ดูเหมือนพวกเขาเนี่ยจะไม่หยุดพูดเกี่ยวกับเรื่องการโกงของฉันเลยนะ ฉันรู้นะว่าฉันไม่ควรจะทำแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว โบรูโตะคราวนี้อย่าโกงอีกนะ ฉันรู้แล้วนะ <laughs> ถ้างั้นแล้วก็
よし。
จัดเลย มีโอกาสได้สู้ซ่อมอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่โกง ชิกาไดนายประมาทฉันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เข้าแล้วครับ ลูกชายของชิกามารุครับ สายเงาเหรอ
ラス
อัดไปก่อน หวดหน้าไปครับ กระเด็นไปนู่นเลยฮะ บอลระเบิด กระสุนวงจักรใช้ท่าเบาๆก่อน ยังไม่ต้องใช้ท่าแรงๆมาก ยกเว้นตอนนี้ มาแล้วครับ กระสุนวงจักรพายุหมุน เต็มสูบ เคลี้ยง เออโอ้ย เป็นไปตามแผนเลย นี่ฮะ ไส้แตก เดี๋ยวจะปิดสวยๆเลยล่ะชิกาได กระสุนวงจักรโอ้เมื่อกี้มันจะ Awakening ครับ รีบใส่ก่อนเลยครับ ตายซะมึง ชิกาได <laughs> กระสุนวงจักรพายุหมุน ตูม เอา cutscene มา
ここで決めなきゃ
ฉันต้องชนะครั้งนี้ให้ได้
忍びじゃね
ไม่งั้นฉันคงไม่ใช่นินจาที่แท้จริง
え。
ตามแผนอืม
狙い通りだってばさ。
เรียบร้อยครับ สงสารชิกาไดคุงจังเลยนะครับ สวยจริงๆ
最後に物を言うのは諦めねえ。
สุดท้ายไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงฉันก็ชนะได้อยู่ดี ไม่ได้โกงครับแรง เอส ด้วยนี่ คุกเข่าเลยว่ะ ฉันเห็นแล้วล่ะ นายนี่มันทนทายาทจริงๆ นายก็เหมือนกันนะ <laughs> ทำได้ดีมากทั้งสองคน ที่เหลือเราจะจัดการตรวจสอบเองว่าว่าสนามสอบเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นายกลับไปหาลีได้ละ เรียบร้อยสักทีครับ สนามสอบ น่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะฮะ ถ้าอยากทดสอบจริงๆต้องเอาพวกโอซุสึกิกลับมาระเบิดทีหนึ่งลีบอกทำได้ดีมากโบรูโตะ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทดสอบ กายบอกสุดยอดจริงๆ เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก จิตวิญญาณฉันลุกไหม้ไปหมดเลย ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ที่เหลือเราจัดการเอง ตอนนี้นายจะไปไหนก็ไปซะ ทำได้ดีมาก ขอบคุณมากเลยครับ เหนื่อยจังเลยอ่ะ ไปดีกว่า นั่นสินะ ลูกชายของนารูโตะ อืม ดูเหมือนนายจะพอใจมากเลยสินะ คาคาชิ แน่นอนอยู่แล้ว เจ้าตัวป่วนตัวนั้นน่ะ สักวันหนึ่งจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากๆแน่ๆ เหมือนกับที่นารูโตะเป็นยังไงล่ะ ฉันรู้นะว่านี่เป็นแค่การทดสอบน่ะแต่ทั้งสองคนนั้นที่เขาสู้ด้วยน่ะ ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือยากพอสมควรแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ยังชนะได้แถมยังออกมายิ้มล่าลื่นอย่างนี้อีกด้วยเหตุผลบางอย่างนะฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแต่นั่นแหละทำให้ฉันมีความสุข โอ้ สงสัยฉันจะแก่แล้วจริงๆเนี่ย กายบอกใช่ นายน่ะฟังดูเหมือนคุณปู่เลยนะที่พูดออกมา ฉันยังไม่แก่ขนาดนั้นนะเว้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง quest ครับเย้ เสร็จแล้วอ่ะ
さすが俺。
ซาสึกะโอเร่ ฉันรู้ว่าฉันทำได้อ่ะ โอ้คาอาระคุง สงสัยจะต้องเก็บน้องฮิมาวริไว้หลังสุดนะครับเรามาดูคาเซคังเงะ Gentle Eye ก็คือ เรื่องราวของคาเซคังเงะนะครับเขาบอกว่าชิกาไดอิแล้วก็เทมาริเนี่ยดูเหมือนจะมีคนเจออยู่แถวแถวลานของหมู่บ้านโคโนฮะนะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แถวแถวนี้ครับชิกาไดอินี่ไงเทมาริกับกาอาระ เฮ้ยนั่นมันชิกาไดอินี่ กาอาระแล้วก็เทมาริด้วยเหรอเกิดอะไรขึ้นกันนะขอเสือกหน่อย <laughs>
よ
โยชิกาไดอิ
よ。
อ่าโบรูโตะดูเหมือนฉันกับนายจะเจอกันบ่อยมากเลยนะพักหลังๆเนี่ย ใช่แล้ว
えーっと。
เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีฉันว่านี่เป็นการเจอกันที่แปลกมากเลยนะแต่พอมาคิดดูแล้วพวกนายก็เป็นญาติกันใช่ไหมล่ะนายเจ๋งมากเลยนะชิกาไดอิฉันหมายถึงว่านายเป็นญาติกับคาเซคังเงะ การที่ฉันเป็นญาติกับคนเจ๋งๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าฉันเจ๋งหรอกนะอันที่จริงแล้วถ้านายเอาหลักเหตุผลนี้มาพูดแล้วก็นายเจ๋งกว่าฉันอีกอะเพราะว่าพ่อนายเป็นโฮคาเงะเออก็จริงนะกาลาบอกว่านารูโตะสบายดีไหมเอออะไรนะครับเขาถามว่านารูโตะสบายดีไหมอ๋อครับเขายุ่งมากๆเลยแหละครับ
たく。ほう。
อ๋อยุ่งมากๆหมายความว่าหมู่บ้านเนี่ยกำลังเจริญเติบโตแล้วก็เต็มไปด้วยความสงบสุขสินะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะคนที่จะช่วยผลักดันแล้วก็ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้เนี่ยจะต้อง เหนื่อยอย่างมากเลยล่ะ โบรูโตะพ่อของเธอเนี่ยเป็นผู้ชายที่สุดยอดไปเลยนะอย่าลืมซะล่ะ ครับผม <laughs> ชิกาไดอิเงียบครับ เออลุงกาลาครับดูเหมือนลุงกาลากับท่านโฮคาเงะเนี่ยจะสนิทกันมากกว่าคาเงะคนอื่นพวกเขาเป็นอย่างนั้นมาตลอดเลยเหรอครับคุณแม่ เออก็ไม่เชิงหรอกนะแต่ก็ใช่นั่นแหละพวกเขาน่ะเคยต่อสู้กันมาก่อนก็เลยสนิทกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนยังไงล่ะโบรูโตะคิดในใจว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะที่ฉันจะได้ฟังเรื่องราวของคุณพ่อแล้วก็กาอาระน่ะเอาสิเสือกเลยมึงมาเพื่อเสือกอยู่แล้วไงโบรูโตะ
えーっと。
ได้ฟังเรื่องของคุณพ่อกับกาอาระโอ้โหเรื่องเยอะเลยครับ เคยไปช่วยกันมาเคยสู้กันด้วยอะไรอย่างงี้
なあ。
เอ่อมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างไหมครับเกี่ยวกับมิตรภาพของคุณกับคุณพ่อน่ะ
ううん。
เรื่องราวน่าสนใจงั้นเหรอใช่ครับ ผมรู้ว่าพ่อกับคุณเนี่ยสองคนน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างคุณสองคนอย่างที่ผมบอกเลยครับพ่อของผมยุ่งมากๆผมเลยไม่เคยได้ฟังเรื่องจากพ่อเลยอ่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้อะไรเจ๋งๆแล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับอ๋อเรื่องเจ๋งๆงั้นเหรอเทมาริบอก ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะได้เจอกับเรื่องเจ๋งๆหรือเปล่าแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่เคยลืมเลยล่ะ อ้าวเทมาริเป็นคนเล่าครับ เป็นเรื่องที่หมู่บ้าน ทรายครับซึนะ ทีมเจ็ดมาว่ะ กาละกำลังฝึกงั้นเหรอ
おう。
ใช่ มันก็ไม่ได้เป็นทางการนักหรอกนะ แต่ว่าเขาอยากจะฝึกด้วยตัวเขาเองเนี่ย อันนี้คังคุโร่พูดนะครับ เทมาริบอกว่านั่นคือเหตุผลไงล่ะที่เราต้องตามคนสนิทของกาอาระมานั่นก็คือนายนารุโตะเราจะให้เขาฝึกกับนินจาทรายคนอื่นๆก็ได้นะแต่ว่าไม่มีใครกล้าสู้กับกาอาระเลยอ่ะ
なあおい。
ฉันจะดีใจมากเลยนะถ้าสมมติว่านายสามารถช่วยเราได้เพื่อความปรารถนาของกาอาระน่ะ
うーん。
ซากุระบอกว่าอืมจริงๆเรามาจากต่างหมู่บ้านกันนะฉันคิดว่าการที่เรามาจากต่างหมู่บ้านกันมันจะทำให้เราออมมือกันมากกว่าอีกไม่ใช่เหรอเธอไม่เป็นไรหรอกนะซากุระ อ้าวหมายความว่าไงอ่ะชิกามารุบอกฉันว่าเธอน่ะไม่เคยให้ความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานอยู่แล้วนี่ อะไรนะเขาเชื่อใจเธอมากเลยนะ แหมแล้วมึงไปคุยกับชิกามารุตอนไหนวะเทมาริ เชื่อใจงั้นเหรอนั่นคือความเชื่อใจงั้นเหรอ ฉันว่ามันไม่ใช่มากกว่านะคังคุโร่ถามว่าอ่ะแล้วจะเอายังไงล่ะจะช่วยพวกเราไหม แน่นอน ฉันพร้อมแล้ว ซาอิก็บอกว่าฉันก็พร้อมเหมือนกันจะให้เพิกเฉยต่อกัปตันคันคุโร่ก็คงไม่ได้ ฮะฉันยังไม่ใช่กัปตันเว้ยแต่ขอบใจนะซาอิซากุระบอกว่าเอาล่ะไหนๆเราก็มาถึงที่นี่แล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ว่าหรอกนะที่จะสู้กันน่ะ
うーん。
แล้วคิดว่ามันจะโอเคจริงๆเหรอเรื่องนี้
ああ。
การะบอกแน่นอน ฉันอยากให้เธอจัดเต็มฉันอยากให้เธอชนะฉันเข้าใจไหมให้โค่นท่านคาเซคาเงะงั้นเหรออืมฉันชักจะกังวลแล้วสิ
よし。
แต่ไม่เป็นไร ถ้าหากว่านั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการแล้วก็ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยล่ะตอนนี้คือการะเป็นคาเซคาเงะแล้วด้วยนะครับซาอิบอกว่าเออแล้วเราจะให้ฝึกแบบไหนดีล่ะคังคุโร่บอกว่าเหตุผลทั้งหมดนี้ก็เพื่อฝึกการะนะแต่ฉันอยากจะลองอะไรใหม่ๆหน่อยเราจะ ลองแยกนินจาทรายกับนินจาของโคโนฮะ เพื่อจับคู่กันดูเทมาริบอกว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้จับคู่กับใครสักคนเพื่อต่อสู้หรอกนะซากุระบอกว่าอ๋องั้นก็สู้เป็นคู่ๆใช่ไหมเข้าใจแล้วล่ะ ซาอิบอกว่าฉันจะจับคู่กับคังคุโร่แล้วกันนะ เพราะว่าเราก็อยู่หน่วยเดียวกันมาก่อนแต่เราไม่เคยสู้กันมาก่อนเลยนะ โอเคถ้างั้นเธอมาอยู่กับฉันดีกว่าซากุระ โอเคแล้วเราก็จับคู่กับ
ああ。
ใช่แล้วนะจับคู่กับฉันไงล่ะนารุโตะเอาล่ะอ๋อนี่คือจับเป็นทีมนะไม่ได้แบบสู้กันสองคนอย่างนี้นะคือ แยกแล้วก็อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็สู้กัน
よし。
เอาล่ะมาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มก่อนนะ อ๋อโอเคครับสู้กันทีละคู่
行くぞ。
การะคู่นารุโตะ แล้วก็สู้กับอีกสองทีมนะครับได้เลยนี่แม่งแบบระดับเทพจับคู่กันแล้วมึงจะชนะกูได้ไงวะ จัดให้จัดไป วัยรุ่น คาเซคางเงะนะ ไหวเปล่า นารุโตะ นารุโตะร่างเด็กครับ ร่างชิปปูเดน โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกะหมดเนี่ย เอาชิบหายโดนอะไรวะเนี่ย เอา กาลาช่วยด้วย โอ้ยพ่อเอ้ยหุ่นมึงน่ารำคาญจริงๆ คังคุโร่นี่เป็นตัวละครที่แบบสู้ระยะใกล้ได้เก่งเอ้ยระยะไกลได้เก่งนะครับแต่สู้ระยะใกล้เนี่ยมันจะลำบากเพราะว่ามันต้องเชิดหุ่นกลับมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหไซ กาลาช่วยด้วยครับ คาถาทราย สึนามิทราย หุ่นมึงอยู่ข้างนู่นกลับมาไม่ทันหรอกพ่อเอ้ย ไซแม่งกวนมา ต้องจัดหนักกันละ ล่างก้าวหางมาแล้ว <laughs> กระสุนสัตว์หาง ตายซะ โลกแตก สงสารเขาจริงๆนะครับ นั่นท่าไม้ตายใช่ไหมเอาเชียโดนอีกแม่งเอ้ย มาแล้วครับ อะไรเนี่ย โอ้แรงนะ แรงเหมือนกัน แต่ไม่จบง่ายๆนะ ไม่จบหรอก ตายซะ เฮ้ยอะไรอะ สู้เขากาละ เรียบร้อยครับ เจอท่าไม้ตายของคาเซคางเงี้ยหน่อยวะ อันนี้เป็นร่างของคุณแม่ของการะนะครับพีระมิดทราย
今の俺にははっきり見える。
ฉันมองเห็นชัดเจนเลยล่ะ
光の道がない。
เส้นทางแห่งแสงสว่างบึ้ม อื้อ เละ
終わったか。
จบสลัดสินะ
風影として
ในฐานะคาเซคังเงะฉันจะแพ้ไม่ได้จะแพ้ได้ไงอ่ะมึงคู่กับนารูโตะแต่นารูโตะพันแขนแล้วนะทำไมอ่ะ
俺は負けられない。
ทำไมนารูโตะพันแขนแล้ววะโอ้พวกนายไม่ปาณีฉันเลยอ่ะก็ฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องสู้อย่างจริงจังฮะ
どういう。
ก็ดีที่ได้ยินแบบนั้นคู่ต่อไปครับ เทมาริกับซากุระดูเหมือนซากุระจะมีความสุขมากเลยนะความจริงก็คือฉันน่ะอยากจะลองจับคู่กับคุณเทมาริมานานแล้วไงล่ะเพราะว่าฉันน่ะเก่งในเรื่องการโจมตีระยะใกล้ส่วนคุณเทมาริน่ะเก่งในการโจมตีระยะไกลฉันว่าเราต้องเป็นทีมที่ perfect แน่แต่นารูโตะคิดในใจบอกว่าไม่ใช่หรอกเป็นเพราะบุคลิกของเธอน่ะมันโรคจิต <laughs> เธอทั้งสองคนน่ะเป็นพวกหัวรุนแรงทั้งคู่ไงล่ะ ฉันอยากจะพูดซะหน่อยแต่เธอไม่ยอมให้ฉันพูด ไม่มีอะไรหรอกซากุระอย่าคิดมากเลยเอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ねえ。
<laughs> นายน่ะอย่าเป็นตัวถ่วงท่านคาเซคังเงะแล้วกันนะนารูโตะไม่จริงหรอกดูเหมือนว่าสิ่งที่นารูโตะพูดน่ะจะทำให้กาอาระน่ะติดไฟเหมือนกันนะเออ นารูโตะ ได้เวลาที่พวกเราจะโชว์แล้วล่ะว่าเราแข็งแกร่งมากแค่ไหน ได้เลย เอาละครับกระทืบผู้หญิงกันดีกว่าเจอกับทีมสาวซาดิสทั้งสองคนครับ What the fuck เป็นพี่สาวของการะนะครับอันนี้ แต่เราก็จะไม่อ่อนข้อ กูวาร์ปมาเลย วาร์ปแบบทรายมาเลย สึนามิทราย ซาซากุระเข้ามาโดนพอดี สึนามิทราย อุ้ม สึนามิทราย แดกเข้าไปเข้าไม่ถึงกูหรอกมึง โอ้โหแม่ง ไม่โดนนะจ๊ะน้องเทมาริ สึนามิทรายเอาสิมึงไม่เข้ากูก็ยิงอย่างเงี้ยอะ สึนามิทราย ปัง สงสัยจะไม่ต้องสู้อะไรเยอะครับ ซากุระเป็นสายโจมตีระยะใกล้ไงเธอจะไม่ถนัดการต่อสู้แบบนี้ครับ นารุโตะมา จัดไป ท่านคาเซคังเงะมากันให้เว้ยแล้วก็แดกนี่ซะ นี่นะปิดจ็อบครับ กระสุนสัตว์หาง ลาก่อนซากุระจัง
さくらちゃんとの約束守るために
ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ฉันสัญญากับซากุระไว้แล้ว นี่ไงล่ะ สัญญากับซากุระไว้แล้วครับ ก็เลยจัดการซากุระซะ น่าสงสารจริงๆแตกสิครับอือหือ ฮ่าฮ่าพวกเราชนะแล้วเออเหนื่อย กะแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ กาละ เราทำได้แล้วนะ
ああ。
เออ เสียงเหมือนไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่เออ
あのさ。
นายคิดว่าการฝึกเป็นไงบ้างอ่ะการที่เราจับคู่กันและต่อสู้อ่ะทำได้ดีแล้วล่ะ มันตอบสนองความต้องการของฉันแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่าการต่อสู้ในรูปแบบของคนสองคนเนี่ยทำให้เราพัฒนาทีมเวิร์กมากขึ้นมากกว่าจะพัฒนาแค่ตัวฉันคนเดียวการต่อสู้คู่กับนายน่ะทำให้ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพของตัวเองด้วยคุ้มมากๆเลยล่ะ
うん。
อืมนายคิดอย่างนั้นเหรอ เป็นอะไรล่ะนารูโตะฉันรู้นะว่านายพูดว่ามันคุ้มค่าน่ะแต่นายไม่คิดว่ามันจะแบบดราม่าเกินไปหน่อยเหรอหมายความว่าไงอะนารูโตะ นารูโตะบอกฉันก็กังวลเหมือนกันนะตอนแรกที่จับคู่กับใครสักคนที่ไม่เคยจับคู่กันมาก่อนเป็นครั้งแรกอะ แต่ว่านี่มันกาอาระนะจะเป็นไปได้ยังไงที่ฉันจะต่อสู้ได้ไม่ดีกับคนที่เป็นเหมือนเพื่อนของฉันน่ะนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันรู้สึกสับสนนิดหน่อยว่านี่เราได้รับอะไรจากการฝึกครั้งนี้มันเหมือนแบบคือนารูโตะจะบอกว่าสู้คู่กับเพื่อนอ่ะมันก็เข้าขากันได้อยู่แล้วป่ะไม่เห็นจะได้อะไรจากการฝึกครั้งนี้ ซาอิบอกว่า <laughs> นารูโตะ บางทีอ่ะนายแม่งก็ซื่อตรงเกินไปเลยนะเนี่ยแต่เขาก็พูดถูกนะซาอิกับฉันเทมาริกับซากุระกาอาระกับนารูโตะเราน่ะไม่เคยจับคู่กันมาก่อนแต่ว่าพวกเราก็สามารถเข้าคู่กันได้ดีไปหมดอ่ะก็จริงนะเราไม่สามารถเรียกการจับคู่ครั้งนี้ว่าเป็นการจับคู่แบบสุ่มได้หรอก คิดว่าไงล่ะกาอาระ อืมคือจริงๆทั้งทั้งสามคนก็แบบสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วนะพวกพ้องกันเหรอพวกพ้องไม่ใช่คำพูดที่จะสามารถกล่าวมาได้ลอยๆนะ แต่นารูโตะกับฉันเนี่ยพวกเราน่ะมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงต่อกันมันไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านหรอกแต่ว่าสายสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาระหว่างผู้คนต่างหากแหละนั่นคือสาเหตุที่ฉันสามารถจับคู่กับนารูโตะได้ดีกว่าที่คาดการฝึกครั้งนั้นเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีที่ทำให้ฉันรู้ว่าสายสัมพันธ์ของพวกเราน่ะแข็งแกร่งมากแค่ไหนระหว่างนารูโตะกับพวกพ้องของเขาชิกาไดอิโบรุโตะเธอทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเดินไปด้วยกันข้างหน้านะจากนี้และต่อไปเนี่ยเธอทั้งสองคนจะต้องพบเจอกับนินจาอีกมากมายต้องต่อสู้กับพวกเขาแล้วก็ใช้ประสบการณ์จากพวกนั้นเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าในเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับการพบเจอสั้นๆแต่ในอนาคตมันจะเหมือนกับเจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วในบรรดาพวกพ้องเหล่านั้นนายจะเจอคนที่สามารถเรียกว่าเพื่อนแท้ได้อย่างแท้จริงนะครับสายสัมพันธ์นั้นแหละคือสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นที่สุดแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดไม่ว่าจะมาจากต่างหมู่บ้านหรือมาจากที่อันห่างไกล แต่สายสัมพันธ์นั้นไม่เคยหายไปครับหาพวกพ้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่นายจะสามารถทำได้นะเราน่ะจะต้องสร้างพันธมิตรให้มากๆคนที่สามารถจะเป็นเหมือนกับนารูโตะแล้วก็ฉันยังไงล่ะ เข้าใจแล้วครับ กาอาระนี่แบบว่ามาสอนเด็ก เออแล้วคุณจะไปไหนครับคุณลุงกาอาระฉันยังมีธุระที่ต้องทำในหมู่บ้านนี้เนี่ยอย่าลืมกลับมาเล่าเรื่องให้เราฟังอีกนะครับ
おう。
แน่นอนเออ เสียงแม่งแบบเออเออเออ
なあ。
นี่พ่อของนายกับลุงของฉันเนี่ยสนิทกันมากเลยนะดูเหมือนว่าลุงกาอาระเนี่ยจะมีสายตาที่อ่อนโยนมากๆเลยเวลาพูดถึงท่านโฮคาเงะเนี่ยลูกพูดเรื่องอะไรเออนี่ลูกสามารถสังเกตสิ่งเหล่านั้นได้แต่ลูกไม่หัดมองสิ่งที่ใกล้ตัวบ้างเหรอฮะกาอาระน่ะยิ่งดูอ่อนโยนมากๆเลยล่ะเวลาพูดกับลูกเนี่ยเขาเห็นลูกเป็นครอบครัวของเขาด้วยนะรู้ไหม
ああ。
จริงเหรอครับ อืม <laughs> ดีใจด้วยนะโบรุโตะว่าฉันยังไม่เข้าใจหรอกนะว่าสิ่งที่การะพูดเกี่ยวกับคำว่าพวกพ้องน่ะมันคืออะไรแต่ฉันน่ะ จะจำมันไว้ในหัวใจแล้วก็จะต้องมั่นใจว่าจะไม่มีวันลืมคำพูดนั้นเป็นอันขาดนี่ครับได้พบเจอกับกาอาระนะครับเพื่อนสนิทของนารูโตะนั่นเองผ่านไปอีกหนึ่ง quest ก็ได้รู้ความหมายเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ของนารูโตะและกาอาระครับก็ นี่แหละคือพวกพ้องที่แท้จริงครับผม เอาล่ะก็จบอีกสอง quest นะครับเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าผมจะเคลียร์ให้หมดเลยอีกสามอันที่เหลือเนี้ยคือของโคโนฮามารุเองเนี่ยก็ต้องเคลียร์ของชิกามารุด้วยถึงจะผ่านนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องสู้แม่งให้หมดเลยแล้วก็ไปทำ quest ของฮิมาวาริ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับน้องสาวน่ารักของเรานะครับวันนี้ผมนัทปิ่นโตต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รอติดตามคลิปหน้าครับคลิปสุดท้ายแล้ว
ฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สด ส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่